สามีดาราสาวลุยแจ้งความ ช็อกโดนหลอกโอนเงินเกือบ ยี่สิบสาม ล้านบาท โกงมาไม่โกงกลับ ดีเจต้นสรพงษ์ สามีนักแสดงสาวใหม่สุคนธวา ที่ล่าสุดควงทนายเข้าแจ้งความที่สน.รัตนาธิเบศร์ เอาผิดคู่กรณีหลังโดนหลอกโอนเงิน ผมโดนหลอกให้โอนเงิน ยี่สิบสองจุดเก้า ล้านบาท เกือบ ยี่สิบสาม ล้านบาท โดยดีเจต้นเผยรายละเอียดว่าผมนั่งคิดเรื่องนี้อยู่นานมากว่าจะโพสต์เรื่องนี้ดีไหม แต่สุดท้ายผมอยากให้เป็นอุทาหรณ์และเป็นตัวอย่างครับ เอาเป็นว่าผมจะเล่านิทานให้ฟังนะครับ ผมดำเนินธุรกิจของผมมาสักระยะหนึ่งแล้ว ถ้าทุกคนติดตามก็พอจะทราบดีว่าเราลงทุนและร่วมธุรกิจกับหลายค่ายหลายช่องที่ไม่เคยมีปัญหาใดๆเลย มาถึงวันหนึ่งผมได้คุยและตกลงทำธุรกิจกับค่ายค่ายหนึ่ง ตกลงซื้อขายกันปีหนึ่งก็หลายสิบล้าน ถ้าจำไม่ผิดเกิน สี่สิบ ล้านแน่นอน ก็ทำธุรกิจมาสักพักหนึ่ง เริ่มมีปัญหาเรื่องการซื้อขายบ้าง แต่ก็ไม่เยอะ มาถึงวันช่วงประมาณปลายปีที่แล้ว คนที่ทางค่ายมอบหมายให้มาประสานและดีลทุกอย่างกับบริษัท แจ้งว่าจะมีการเปิดบริษัทใหม่ ในเครือของค่ายเดิมที่ซื้อขายกัน และต้องมีการโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทใหม่นั้นผมก็ไม่ได้เอะใจอะไร เพราะคิดว่าน่าจะมาจากเรื่องของรายรับรายจ่าย และการคำนวณภาษี ก็จ่ายไป โดยที่ไม่ได้สอบถามกับทางบริษัทที่เป็นมหาชน ที่ตกลงซื้อขายกันตั้งแต่ครั้งแรก เพราะคิดว่าไม่น่าจะมีอะไร จ่ายมาสักพักหนึ่ง ทุกครั้งเราจะชำระก่อนการบันทึกเทปล่วงหน้าอยู่แล้ว พักหลังๆมาเริ่มบอกว่าผมเรื่องเยอะ ขอนั่นขอนี่ขอนู่น จนถึงขั้นโทรมาบอกกับผมว่าขอยุติการซื้อขายกับผมซึ่งแพลนไปจนถึงจบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว ก็มีการโทรคุยกัน แต่ห้ามผมคุยกับผู้บริหารท่านอื่น ให้จบไปเงียบๆ ผมก็บอกว่าไม่ได้ ต้องให้โอกาสผมอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งตามที่ตกลงกัน บางอย่างไม่ได้ตกลงกันแบบนี้ มีการขอขึ้นราคา จากการเปิดบริษัทใหม่ที่อ้างว่าเป็นบริษัทลูกของบริษัทที่เป็นมหาชน มีขึ้นมาเกือบทุกรายการที่คุยกันไป บางรายการขึ้นอีกตอนละ ห้าหมื่น บาทผมไม่สามารถไปแจ้งลูกค้าได้ว่าขอขึ้นกลางคัน เพราะตกลงและเซ็นสัญญากับทางผมไปแล้ว ในระหว่างการทำงานมีการพูดกับผมขอขายตรงกับลูกค้าเราได้ไหม อันนี้ก็ไม่เคยเจอ จนผมทนไม่ไหว โพสต์ไปหนึ่งรอบว่าถ้าไม่สบายไม่ต้องทำงานด้วยกันก็ได้ เหมือนจะเคยเป็นข่าวไปเบาๆ ตัดมาตรงที่เขาบอกขอยกเลิกกับผม ผมเลิกเขาว่าขอคุยกับทางผู้ใหญ่ สุดท้ายง่ายๆเลยนะครับทางบริษัทแม่ที่ไม่ได้รู้เรื่องบริษัทที่อุปโลกขึ้นมาเลย ซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้น คือผมงงมากว่าคืออะไร ทำไมกล้าทำ หลอกว่าเป็นบริษัทในเครือ กินส่วนต่าง ความพีคหลังจากนั้น มาถึงตรงนี้ ในระยะเวลาแค่เพียงไม่กี่เดือน ผมได้จ่ายผ่านไปกับบริษัทที่หลอกผมว่าเป็นบริษัทในเครือไปทั้งหมด ยี่สิบ สองจุดเก้า ล้านกว่าๆ เกือบ ยี่สิบสาม ล้าน คำถามหลังจากนี้คือ ส่วนต่าง บริษัทแม่จะจัดการยังไง ไม่มีคำขอโทษหรือคำอธิบายอื่นใด การตรวจสอบจะยังไงดี ผมย้ำว่าผมไม่ได้มีปัญหากับทางบริษัทแม่ และมีสายสัมพันธ์ที่ดี ผมมาทำธุรกิจกับที่นี่ เพราะผมตอบแทนบุญคุณ สมัยผมเป็นพิธีกรต๊อกต่อย ที่นี่คือจ่ายค่าตัวผม แต่วันนี้ผมมาช่วยคิดช่วยทำช่วยปรับ แต่สุดท้ายเกิดปัญหาแบบนี้ อันนี้คืออะไร ตามข้อกฎหมายนี่ก็คือ ถ้าท่านนั้นได้เห็นข้อความนี้ หยุดการกระทำนั้นซะ อยู่ที่ไหนก็ตาม ความซื่อสัตย์มีค่ามาก ผมโชคดีที่ได้คุยตรงกับทาง ซี อี โอ ของบริษัท ถ้าไม่อย่างนั้นผมคงโดนปั่นจนออกไปจากระบบแล้ว ทุกคนเข้าใจผมผิด บวกกับหลายคนว่าผมจ่ายเงินไม่ตรง ผมย้ำว่าผมจ่ายก่อนทุกครั้ง และบางครั้งก็ล่วงหน้าด้วย คิดว่าผมเรื่องเยอะ ปั่นราคา ที่ไหนได้ มีคนเล่นนอกเกม และกำลังหาลู่ทาง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากฎแห่งกรรมตามทันเสมอ วันนี้ที่ออกมาเล่าเรื่องนี้ ไม่ได้กดดันใคร ไม่อยากทำร้ายใคร แต่จำเป็นต้องทำ เพราะมันคือการปกป้องชื่อเสียงและความเชื่อมั่นของบริษัทผม ผมไม่ได้สร้างบริษัทนี้มาเมื่อวาน ผมเข้าใจว่าอยากรวย อยากสุขสบาย แต่เชื่อผมเถอะ อย่าทำผิดกฎหมาย ขอบคุณทุกคอมเมนต์และทุกแชร์ครับผม ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม